ไอ้หนูนี่ โอ้ ไม่นะ เจ้าข่มเหงข้าได้ แต่มาข่มเหงพี่เขยของข้าไม่ได้ โอ้พระเจ้า ลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นที่7ตั้งแต่ยังหนุ่ม นี่เป็นไปไม่ได้ มุมมองของข้าเกี่ยวกับโลกนี้แคบนัก ดูเหมือนพลังของหยวนป้าเพิ่มขึ้นเยอะเลย
ทำได้ดีมากพี่หยวนป้า
เจ้าโง่ เจ้ากล้าไม่เคารพผู้อาวุโส ตั้งแต่บัดนี้ไป ข้าจะเอาจริงกับเจ้า ส่วนหยาน เจ้าคิดว่าข้าไม่ได้อยู่ที่นี่งั้นหรือ กู่ช้าง นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้า เจ้าไปจากที่นี่ดีกว่านะ หยวนป้าเป็นศิษย์ของข้า เจ้าคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องของข้างั้นหรือ แล้วก็ ในแง่ของความอาวุโสและพลัง เจ้าไม่สมควรมาขอให้ข้าออกไปจากที่นี่ กู่ช้าง แล้วข้าล่ะ ข้ามีสิทธิ์ไหม ไร้อารมณ์ ไร้หัวใจ ไร้ปราณี สามมือกระบี่แห่งแดนกระบี่เดชาสวรรค์ ในที่สุดก็ปรากฏตัว สามมือกระบี่แห่งแดนกระบี่เดชาสวรรค์ จะมีโชว์สนุกๆให้ดูที่นี่ เจตจำนงแห่งกระบี่รุนแรงมาก พลังของพวกเขาสามคนรวมกัน เท่ากับพลังของจักรพรรดิสมุทรเลย มันได้เวลาที่ข้าจะออกโรง โซนหยานมาที่นี่เพราะข้า หืม ต้องการข่มเหงคนของแดนศักดิ์สิทธิ์เหนือราชันของเรางั้นเหรอ ข้าอยากเห็นว่าลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นที่9จะต่อกรกับลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นที่10ยังไง ในฐานะมนุษย์ เจ้าควรคิดนะ เห็นอยู่ตำตาว่าเจ้าเป็นคนหาเรื่องก่อนหลังจากที่พ่ายแพ้ เจ้าขอให้สหายมาช่วย ถูกต้อง ข้าคิดว่าสามมือกระบี่โหดร้ายแล้ว แต่สามคนนี้โหดกว่า พลังของพวกเขาอยู่ในระดับลมปราณราชันจักรพรรดิขั้นที่10นี่เรียกว่าอาญาสิทธิ์สินะ สามมือกระบี่นั่นจะลงจากสังเวียน ถอย พวกเขาต้องการปกป้องหยุนเช่อ ลูกของข้ากลับโดนหยุนเช่อฆ่าตาย ถ้าข้าถอย ตอนนั้นข้าคงเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่อง ข้าบอกให้ถอย ขอรับ หยุนเช่อ ไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะฆ่าเจ้า ข้าไม่คิดว่าแดนศักดิ์สิทธิ์เหนือราชันจะให้ความเคารพหยุนเช่อมาก มันเป็นเพราะหยวนป้า หยวนป้าคือจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตอย่างแน่นอน ห้าตัวแทนจากวิหารเทพสุริยันจันทรา เปิดการแสดงได้ดี
แต่อย่างน้อยไป ข้ายังอยากเห็นพวกเขาฆ่ากันเอง
พี่เขย
ข้าอัดตาเฒ่าซวนหยานซะยับเลย
เจ้าแย่งโอกาสแสดงฝีมือของข้าไป
สุนัขเฒ่าอย่างนั้นไม่ต้องถึงมือพี่เขยหรอก
นั่นก็จริง ฮ่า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  หืม
พี่เขย บรรยากาศนี่
เหมือนมีอะไรน่ากลัวกำลังมา จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ เย่เหมยเซี่ย จักรพรรดิสมุทร ฉูเฟิงยี่ จักรพรรดินักบุญ หวงจี้วู่หยู ปรมาจารย์กระบี่ซวนหยานเว่นเทียน นั่นคือประมุขแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่
จักรพรรดินักบุญที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปลมปราณฟ้า ในที่สุดข้าก็ได้เจอเขา
ข้าคลั่งไคล้ปรมาจารย์กระบี่
จักรพรรดิสมุทรก็ยอดเยี่ยมมาก ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรี ขอบคุณมากที่เดินทางมาไกล เพื่อเข้าร่วมชุมนุมกระบี่ปีศาจและเสาะหาความลับของลมปราณเทพเจ้า เวลามันกระชั้นชิด ข้าไม่อยากพูดเยอะ เพราะว่ากระบี่ปีศาจเป็นของปรมาจารย์กระบี่ซวนหยาน เช่นนั้นให้เขาพูดก็แล้วกัน
เอาละ พวกเจ้าพร้อมหรือยัง
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ